สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน
ดื้อที่
ทั้งในประเทศต่างประเทศพ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เฮาก็อยู่ใน ฮ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
ลูกชายก็เล่นขี้ดินอยู่บาด เล่นขี้ดินขี้ปูน คักบ่เอ้ยมินไปไสแหละ
เมื่อแล้ว
แหน่เอ้ยมินคือเมือไวแท้
แต่มินมีข่าวดี
เอ้ยมินมีข่าวดี
กินม้ากระถูก
เออ
เมื่อเลย
ก็เลยเมือแล้ว
มาเบิ่งเงาะแล้วก็เมื่อ
มีข่าวดีพี่น้องเอ้ยเอ้ยมิน มานอนคืนหนึ่งแล้วมีข่าวดีเนาะ คันมานอนคู่คืนมีข่าวดีคู่มื้อแล้วฮะเนาะไอ้เติด เนาะ อยากลง ลงไปเฮ็ดหยัง
กระเด็นได้ในที่ประคันในสำนักลงที่จ้ะ
ลงไปเฮ็ดหยัง อันนี้มันยังบ่อันนั้นปานใดย้านปูนกัดเนาะ นอกจากเฮาย่าง <laughs> ตลอดแล้วมันก็ลึบไปนำ
อ่ะละเอาหายละเอาหายมามามา เอายังง้อหันละเนาะ ไปยางบ่หรือไปยางบ่ลูกบ่
สิมาหาสายไฟนั่นติ โอ้โหโห มื้อนี้ช่างเพิ่นก็สิใส่อั่น หัวส้วม
หัวสวน
หัวส้วมแล้วก็กับอิหยังอีกอันนั้นน่ะ อ่างน้ำบ่
เอามาจำบุกกับเบื่อก่อน จำบุกจำเบื่อเกลือผูนกเกลือลูกนก หลังปากเจ้าคือเหลืองแกะจะไปกินยังมาฮะ เดี๋ยวดู แห้งแห้ง ขวดแห้งแห้งว่าบ่อยากตีน
<laughs>
อ่ะ
อยากลง ลง ลง เออ ให้ลง ลงพัดระวังยากเด้มีแต่อยากเอาเข้าปาก
เอาเลยค่ะลูกอ่ะนั่งนั่งแล้วลูกนั่ง
บัดมื้องานไอ้มอดแล้วอยู่เรือนเด้อพ่อสิไปเด้อเด้อเด้อ
เขาบอกจะบอก
บ่บอกก็สิไป
ด่านเทะ
<laughs>
ด่านมึนนะนั่ง ก็สิ
เป็นหยังสิบ่บอก บ่เหลือแล้ว
บอกก็บอกเอาเท่น
ก็ป้ายังบ่ได้มาข้อยก็ไปเป็นตัวแทน
เนาะเป็นหยัง
โอ้ย
ไปไสเกาะ
แม่น ไปงานแต่งหลาน
ไปเป็นตัวแทนนั่นแหละ
แม่น
ใช่
จังหวะมื้อใด
โอ้ยฟังความจริงกระตึก
อ้าว
มีความว่า
เว้าไปอีกแล้ว
มีความว่าออกไป
จักไปใส่ก็เจ้าเอาเหียงน่ะ
เออ
ตอนเอา
รู้จักว่ากระตึกเอาเฮ็ดหยังเนาะ
เลิกเรื่องเขาเดี๋ยว
โอ้ยกระเดียว กระเดียวบ่กระเติกอยู่บ่
ตอนตอนพระชิหูเนาะท่านได้อยู่นำกันก็บ่ฮู้เนี่ย
<laughs> มาพี่น้องเอ้ยกลับมาพี่ดีกว่าเฮา เว้ากับเมียแล้วเว้ายาก
เว้าคำเดียวเท่านั้นบ่
เว้าคำเดียวเท่านั้น
ก็เนาะฮักก็เว้าเบิด
แม่น ใช่มื้อนี้บ่ลุงประตูนี่ ทางพี่ก็ออกเหล็กอยู่พี่น้อง มองนั้นมันคือแตกไวแท้เฮ้ย มันบางบ่
มันบาง
เนาะเราเทพื้นบาง
ที่เปิดเห็นอาร์ตเนี่ยได้ ปูนมาใส่ได้
บ่ลางเทื่อมันติดเด้ มันบ่ติด
โอ้เขาไม่ได้หยาเขาไม่มีสติ โอ้ยเกือบเล็กทางนี้เนาะ
อืม
เร็ว
เสริมเหล็กเสริมเหล็ก
กำลังเอาสิยางไป
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่บ่7บ่7หรือ8
โอ้
โอ้ยวันที่6แน่ใด คันบ่7ก็8มื้อนี้
กี่โห แตกมันเกี่ยวมันเตะ คือแตกเลย นั่น
ใส่
การเปื้อนน่ะ
ว่ามันบ่มีน่ะเนาะ
อุ้ย
มันบ่มีเหล็ก มันสุดแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำปูนเทลงดอกมันแตกมัน
แยกแผนกกันเฮ็ดพี่น้อง ผู้เฮ็ดทางหน้าบ้านก็เฮ็ด ผู้เฮ็ดทาง เรือนก็เฮ็ด
ส่งมาให้กันไป
เป็นหยัง
เรื่องแต่
เหลื่อมตาบ่ มื้อนี้ช่างมา 9 คน 10 คนครบมื้อนี้พี่น้อง มาครบเลย ผู้ก่อก็ก่อพี่น้อง ผู้ออกก็ออก ผู้ตกแต่งก็ตกแต่งเนาะ เฮ็ดคนละอย่างคนละแบบ ทางนี้ก็สิเป็นทาสีพี่น้อง เก็บรายละเอียด หม่องมันเอาตัวใหญ่ทาบ่ได้ เพิ่นก็เอาตัวน้อยทาบัดนี้ เก็บรายละเอียดสี ถ้าเบิ่งพี่น้อง เพิ่นสิออกมาเป็นแนวใดเนาะ หน้าตาสิเป็นจั่งใด เพิ่นกำลังออกกันอยู่พี่น้อง ยังบ่ฮู้ว่าหน้าตาสิเป็นแนวใดเนาะ ถ้าเบิ่งว่าหน้าตาสิออกมาเป็นจั่งใด อันนี้ก็ก่อออกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็ก่อออกคือกัน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบาย กับน้องสาวหล่าสบายดี